ตอนนี้เราก็เข้าเดือนสิงหาคมแล้วค่ะทุกคน แต่ดูสภาพอากาศสิคะ ฝนตกเกือบทุกวัน แต่อย่างที่รู้ละค่ะ ใครอยู่ที่ยุโรปต่างก็รู้ดีว่าอากาศแปรปรวนตลอด
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน แป๊บๆก็เช้าอีกแล้วดูสิ เมื่อคืนนอนไม่หลับอะค่ะทุกคน ทั้งๆที่เพลียมากแต่สมองมันไม่หลับอะทุกคน เป็นอะไรก็ไม่รู้ตื่นมาเช้านี้เลยเพลียสุดๆไปเลย
อย่างที่รู้นะคะ กิจวัตรประจำวันของเราก็จะเวียนวนไปแบบนี้ทุกวันละค่ะ มาม่าต้องตื่นเช้าขึ้นมาเตรียมอาหารให้ลูกๆแล้วก็สามีนะคะ เดี๋ยวเด็กๆกำลังหลับอยู่เลยค่ะ
เตรียมอาหารเช้าให้เด็กนะ
มาม่าก็ต้องทำแบบเบาๆ พูดแบบเบาๆนะคะ ต้องขอโทษด้วยที่ในคลิปอาจจะพูดเบามากไปหน่อยนี่แหละค่ะสภาพทำไปก็หาวไป คิดว่าแม่บ้านเยอรมันหลายๆคนที่แต่งงานแล้วมาใช้ชีวิตครอบครัวที่นี่นะคะ ชีวิตนี้เปลี่ยนจากหลังมือเป็นหน้ามือนะคะ ไม่ใช่หน้ามือเป็นหลังมือนะคะ เพราะจากชีวิตตอนเราอยู่เมืองไทยเนี่ย เราแทบจะไม่ทำอะไรเลยนะคะ ก็คือทำแต่งานเลิกงานก็ปาร์ตี้ทานข้าวนอกบ้านนะคะ ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งสิ้นภายในบ้านนะคะเพราะมีทั้งแม่ทั้งยายทั้งป้าทั้งน้าคอย support เรื่องการกินเรื่องทำงานบ้านแทนเราไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าพอเราแต่งงานย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ หน้าที่ความรับผิดชอบทุกอย่างของเราก็คือได้มาหมดเลยค่ะ อะไรที่ไม่เคยทำที่เมืองไทย มาอยู่นี่ก็ได้ทำหมดค่ะ อาหารที่ทำไม่เป็นก็ต้องหัดทำ งานบ้านที่ทำลวกๆตอนนี้ก็ต้องทำให้มันสะอาดขึ้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ จากที่บอกว่าจากหลังมือมาเป็นหน้ามือก็เพราะว่าเราได้ทำสิ่งที่ดีๆ ทำตัวให้เป็นประโยชน์ขึ้นเยอะมากเลยค่ะทุกคน งานหลักของแม่บ้านที่นี่ส่วนใหญ่เลยนะคะ ก็เรื่องการคิดเมนูอาหารนี่แหละค่ะ แต่ละวันนะคะ เราก็คิดวนไปว่าเราจะทานอะไรดี สามีทานอะไร ลูกทานอะไรนะคะ แล้วก็บางวันมาม่าก็อยากจะทานอะไรที่แตกต่างไปจากลูกจากสามีนะคะ แต่ว่าในส่วนของมาม่ามันก็ไม่ยากในเรื่องคิดหาเมนูนะคะ เพราะว่าบางเมนูเนี่ยเรากินด้วยกันได้นะคะ จะว่าไปแล้วบ้านหลังนี้เราก็อาศัยกันมาเกือบ3ปีแล้วค่ะ เวลาผ่านไปเร็วมากเลยนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้มีอะไรที่แบบว่าเราชอบมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสวนนะคะ แล้วก็ขนาดของบ้านไม่ใหญ่ไปนะคะ แต่ราคาออกจะแพงไปหน่อยนะคะ หากใครเคยติดตามคลิปมาม่าก่อนหน้านี้ก็จะรู้ว่าราคาบ้านหลังนี้แพงมากๆ เนื่องจากว่าบ้านหลังนี้มันไม่ได้เป็นบ้านเดี่ยวใช่ไหมคะ มันเป็นเหมือนบ้านทาวน์เฮาส์ติดๆกันนะคะ แต่ก็ บังเอิญว่าเราไปซื้อช่วงที่ว่าทุกอย่างราคาพุ่งปรี๊ดนะคะ ไหนจะทั้งสงครามไหนทั้งราคาน้ำมันสารพัดปรับตัวสูงทุกอย่างนะคะ เราก็เลยได้บ้านมาในราคาที่สูงมาก แต่ที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ได้มีการรีโนเวทเยอะมากแล้วนะคะ ดังนั้นเนี่ยราคามันก็สมฐานะอยู่นะคะ ติดอยู่อย่างเดียวก็เรื่องครัวนี่แหละค่ะ เพราะว่าครัวเรามีขนาดเล็กมากนะคะ บ้านเราเนี่ยเป็นครอบครัวกินจุค่ะ ทำกับข้าวหนนึงนี่ก็คือ ข้าวหม้อจานชามเนี่ยกระจุยกระจายไปทั้งครัวเลยนะคะ คือมาม่าอยากจะได้ขนาดครัวที่กว้างกว่านี้นะคะ โดยเฉพาะบาร์ทำอาหารนะคะ อยากให้มีพื้นที่ใช้สอยมากกว่านี้ โดยเฉพาะเครื่องล้างจานค่ะ ขนาดเล็กมาก ถ้าได้ปรับขนาดให้ใหญ่หน่อยก็คงจะดีมากๆ แต่ก็นั่นแหละนะคะ ทุกอย่างแพงไปหมดค่ะ เลยต้องรออีกประมาณกี่ปีไม่รู้แหละ ถึงจะได้ทำครัวใหม่
เมื่อกี้ป้าป๋า เขาเรียกว่า จัดเตรียมจักรยาน <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะพอดีว่าวันนี้เดี๋ยวจะปั่นจักรยาน เห็นของยัสมินไหมของยัสมินไม่เห็นนั่นไง เดี๋ยววันนี้จะปั่นจักรยานไปโรงเรียนกับยัสมินนะคะ เพราะวันนี้ฝนไม่ตกนะ อาทิตย์นี้ฝนจะตกทั้งวันอยู่ค่ะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้ป้าป๋าเขาพอดีว่าจักรยานของมาม่าเป็นแบบ electric อะค่ะ เป็นนั่นแหละป้าป๋าก็ไปเซ็ตจักรยานให้ นี่กลับขึ้นไปนอนต่อเพราะมาม่าตื่นเช้ามาก ต้องมาเตรียมอาหารเช้าให้ลูกกับป้าป๋าแหละ
ขอเป็นเสียงบรรยายดีกว่าค่ะทุกคน เพราะว่าเสียงตอนเช้าของมาม่าแทบจะฟังไม่ได้เลย นี่คืออาหารเช้าวันนี้ของเด็กๆนะคะ ด้วยความที่ว่าเด็กๆทานแซนด์วิชทุกวันนะคะมาม่าก็เลยต้องเปลี่ยนมาทำเป็นทอดไส้กรอกบ้างอะไรบ้างนะคะ กับขนมปังแล้วเอาไปชุบเนยนะคะ นั่นคือสิ่งที่เด็กๆชอบมาก ส่วนป๊าป๊าก็เหมือนเดิมค่ะ ไม่เปลี่ยนเมนูค่ะ ก็ขนมปังป้ายเนยใส่แฮมใส่ชิงเก้นก็ว่ากันไปนะคะ เพราะป๊าป๊าเขากินได้เขากินแบบเดิมแบบไม่เบื่อค่ะ
สมัยตอนเราอยู่เมืองไทยเราชอบทานขนมปังชุบเนยไง ขนมปังชุบเนย ขนมปังชุบไข่อะไรแบบนี้ทอดใช่ปะคะ แล้วเรามาอยู่ที่นี่เราก็ทำให้ลูกๆทาน ลูกๆก็ชอบ เหมือนกัน มาม่าจะปั่นจักรยานกับยัสมินแต่เช้าตรู่เลยนะคะ เพราะว่ารถไม่เยอะนะคะ ก่อน 7 โมงเช้านะ เดี๋ยวต้องรีบแล้ว เพราะตอนนี้ก็ กำลังจะ 6 โมงครึ่งนะคะ
เป็นฝรั่งนี่เขากินกันง่ายๆจริงๆนะคะ กินขนมปังแบบนี้ทุกวันเขาไม่เบื่อกันเลยจริงๆ ไอ้เรานี่ไม่ได้เลยนะคะ ตอนเช้าเนี่ย ถ้าต้องกินขนมปังแบบนี้ทุกวันคือไม่กินดีกว่าค่ะ ขอเป็นอย่างอื่นแทนขนมปังป้ายเนยได้ไหมคะ คือไม่ไหวจริงๆ
นี่ของป๊าป๊าเสร็จแล้วนะคะ
แต่ก็ว่าไปนะคะ ของที่น่าเบื่อแล้วดูแบบเซ็งๆแบบนี้ แต่กลับมีประโยชน์มากมายเลยค่ะ ขนมปังที่ไม่ขัดขาวนะคะ เป็นขนมปังที่มีประโยชน์มากๆค่ะ นี่มาม่าก็เตรียมให้ป๊าป๊าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะใส่กล่องแล้วก็จะตั้งไว้ให้ป๊าป๊าในครัวนี้แหละค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าลงมาเขาก็จะจัดเตรียมใส่กระเป๋าเป้เขาเองค่ะ เอาไว้กินที่ทำงานนะคะอ๋อไม่ใช่กินที่ทำงานค่ะ กินระหว่างทางค่ะ เพราะว่าป๊าป๊าเนี่ยจะกินระหว่างทางก่อนไปถึงที่ทำงานนะคะ เพราะว่าพอไปถึงที่ทำงานแล้วจะไม่มีเวลากินแล้วค่ะ ต้องรีบเข้างานเลย ส่วนนี้ก็เป็นของพี่ลูคัสค่ะ มาม่าทอดไส้กรอกกับขนมปังชุบเนยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเตรียมให้พี่เขาเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีแอปเปิลเสริมไปด้วยนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ด้วยว่าวันนี้มันเป็นวันอังคารนะคะ วันอังคารเนี่ยที่โรงเรียนของยัสมินเนี่ยมาม่าไม่ต้องทำอาหารเช้าให้นะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเขาจะเป็นคนจัดการให้เองค่ะ เฉพาะวันอังคารเนี่ยมาม่าก็เลยสบายตัวไป ไม่ต้องเตรียมเยอะ
นี่ หน้าตาอาหารเช้าพี่ลูคัสก็ประมาณนี้เนาะ โอเคเสร็จแล้วทุกอย่าง เดี๋ยวมาม่าต้องกลับไปเรียกยาสมินนะคะเพราะว่า ต้องแต่งตัวเตรียมตัวไปโรงเรียน
สภาพคือเหมือนจะเสร็จแต่ก็ไม่เสร็จสักทีค่ะทุกคน เพราะว่าหม่าม้ายังเหลือเตรียมนมอุ่นๆให้ยัสมินไว้ดื่มตอนเช้านะคะ รวมทั้งยังต้องเตรียมคอนเฟกนะคะ เป็นอาหารเช้าก่อนที่จะให้พี่ลูคัสทานก่อนไปโรงเรียนด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากที่โรงเรียนเนี่ยกว่าพี่ลูคัสเขาจะทานอาหารเช้าก็ประมาณ9โมงกว่าค่ะ ก็เลยต้องมีอะไรเตรียมท้องรองท้องไปนิดนึงเนาะ
นมอุ่นของยาสมินค่ะ นี่ขวดนมน้อยของนาง นางขออย่างหนึ่งอะค่ะ คือนางขอ ทุกเช้าอะขอกินนมกับขวดนมน้อยอะค่ะ เดี๋ยวโอเค เดี๋ยวเขาก็หยุดเองแหละ ดู โอเค เดี๋ยวจะปล่อยให้ คลายความร้อน แล้วก็อะไรอีกล่ะคะ น้ำนะคะ ขวดน้ำของลูคัส แล้วก็ขวดน้ำของยาสมิน ส่วนนี้ก็เป็นคอนเฟลกเดี๋ยวจะเป็นอาหารเช้าที่จะให้พี่ลูคัสทานก่อนไปโรงเรียนนะคะ เพราะว่าที่โรงเรียนเนี่ยเขาจะทานอาหารเช้าประมาณ9โมง ประมาณ9โมงกว่าๆเลยค่ะมาม่าทุกเช้าเนี่ยก็เลยต้องมีอะไรรองท้องให้เขานิดนึงก่อน นะคะ ให้เขาไว้ทานรองท้อง ก็จะทานกับนมนะให้เขาเติมของเขาเอง
Komm Fahrrad.
อย่างที่เห็นละค่ะ ถ้าดูจากท้องฟ้านะคะ ยังมืดอยู่เลยนะคะ ที่สำคัญอากาศคือหนาวมากเลยนะคะ นี่หม่าม้าต้องให้ยัสมินใส่ถุงมือแล้วก็ใส่เสื้อ 2-3 ชั้น แล้วยังมีผ้าพันคออีกนะคะ ด้วยความที่ว่าเวลาปั่นจักรยานโต้ลมเนี่ยคือมันจะหนาวมากๆ แต่ยัสมินเก่งที่สุดเลยค่ะทุกคน นางอดทนมากๆ
<laughs> Prima. Du hast durch.
ส่วนนี้ก็คือสภาพหลังจากปั่นจักรยานขึ้นที่สูงนะคะ คือยัสมินหมดพลังเลยค่ะ เพราะว่าต้องปั่นขึ้นที่สูงนะคะ เราต้องปั่นแบบนี้ทุกครั้งนะคะ ที่มาถึงที่โรงเรียนนะคะ
ขาตัวเดี๋ยวบอกว่าสาย
ตอนนี้เรามาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ ยัสมินก็เข้าโรงเรียนไปแล้วนะคะ ส่วนมาม่าก็ต้องมายืนรอรถประจำทางเหมือนเดิมนะคะทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องนั่งรถประจำทางไปทำงานต่อนะคะ ส่วนรถจักรยานนี้มาม่าก็จอดไปที่โรงเรียนกับรถจักรยานของยัสมินนะคะ เพราะว่าถ้าจอดตรงนี้จะปลอดภัยกว่าไปจอดที่ใกล้ใกล้กับไม่ใช่สิ จะปลอดภัยกว่าที่เราจะไปจอดที่ทำงานนะคะ เพราะว่าตรงที่มาม่าทำงานเนี่ยมันจะเป็นลานของเหมือนกับ shopping center นะคะ แล้วก็มันก็จะมีคนเยอะแยะมากมาย เวลาหมาม่าจอดอยู่เนี่ยหมาม่าก็ไม่สามารถมองได้ตลอดเวลานะคะ เพราะมันเป็นรถจักรยาน electric ด้วยอ่ะหมาม่ากลัวนะคะ เพราะมันแพง ก็เลยจอดไว้ที่ Kindergarten มากกว่า แต่รถจักรยานก็เป็นของโอมานะคะ ไม่ใช่ของมาม่า <laughs> นั่นแหละค่ะ เพราะว่าเป็นของโอมาเดี๋ยวถ้าทำของโอมาหายแล้วเป็นเรื่องเลย นี่รถมาม่ามาแล้วค่ะทุกคน ก็ตอนนี้ถึงใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วค่ะ ลงรถประจำทางแล้วนะ นี่คือสภาพอากาศของที่นี่นะคะ ตอนเช้าอากาศก็แบบจะหนาว สายๆแดดเนี่ยไม่ใช่สายหรอก ตอนนี้ประมาณ 7 โมงกว่าๆก็จะ8 โมงแล้ว แดดก็จะเริ่มออกนะคะ เดี๋ยวตอนบ่ายก็จะแบบ อากาศแบบเขาเรียกว่าร้อนนะคะ ร้อน เขาเรียกว่า อบอ้าว อบอ้าวไม่ใช่ร้อนค่ะ โอเคทุกคนได้เวลาทำงานแล้วค่ะ เลิกงานแล้วค่ะทุกคน เมื่อกี้เพิ่งลงจากรถประจำทางค่ะ ตอนนี้จะเดินไปรับจัสมินแล้วก็ปั่นจักรยานกลับบ้านเหมือนเดิมนะคะ ก็ตั้งแต่เช้าเลยเนอะทำงานตั้งแต่8 โมงเช้าจนถึงบ่ายโมงครึ่งค่ะวันละ5 ชั่วโมงครึ่งนะเพราะมาม่าทำ Teilzeit นะคะ ก็คือไม่ได้ทำเต็มวันเนาะ
ตอนนี้เราก็ปั่นจักรยานกลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เขาบอกก่อนหน้านี้ฝนตกด้วยนะคะทุกคน มาม่ากับยัสมินก็เลยต้องไปหลบอยู่ใต้สะพานค่ะ แต่ตอนนี้ฝนเริ่มลงน้อยลงแล้วนะคะ เราก็เลยปั่นออกกันมาก่อนที่มันจะตกหนักไปกว่านี้นะคะ ดูสภาพนะคะ ยัสมินแบบทรหดมากเลยค่ะทุกคน ที่ประเทศเยอรมันจะให้ความสำคัญกับเส้นทางจักรยานเป็นอย่างมากเลยนะคะทุกคน เพราะมันจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุทางท้องถนนได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนที่ต้องการใช้จักรยานในการปั่นจักรยานไปทำงานหรือว่าไปโรงเรียนนะคะ
Oh ja, aber
Die hat er nicht Geburtstag.
ก่อนจะถึงบ้านเราสองแม่ลูกก็ต้องแวะกินไอติมข้างทางเหมือนเดิมนะคะ ร้านนี้นอกจากเขาทำไอติมเองนะคะ เขาก็ยังมีของ handmade ที่ทำมือด้วยค่ะ ของแต่ละอย่างน่ารักมากๆเลยนะคะ ไปไปมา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 ก็ต้องเสียเงินไปอีกแล้วกับของพวกนี้ค่ะ
Das ist auch wie dein
แต่ละวันนะคะ รายจ่ายเนี่ยแทบจะมากกว่ารายรับแล้ว
เรามาถึงบ้านประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะคะทุกคน ดูสภาพค่ะลมค่ะลมลม เมื่อเช้าเนี่ยตอนหมามาดูสภาพพยากรณ์อากาศเขาบอกว่าฝนจะตกตอน5 โมงเย็นนะคะ นี่ยังไม่5 โมงเลยนะคะ ดูสภาพสิคะทุกคน โอ้ยหนาวด้วยค่ะ ลมหนาวลมหนาวค่ะทุกคน อยากให้ดูใบไม้แกว่งกระจายเอาแกว่งปลิวเห็นไหม ต้องซูมให้ดูนะคะ ดูสิอากาศแปรปรวนมากเลยนะคะ โชคดีที่เราถึงบ้านแล้วนะ แต่เมื่อกี้อย่างที่เห็นนะคะ ระหว่างทางฝนก็ตกด้วยนะคะ เราต้องเบรกหยุดระหว่างทางนะคะ แล้วก็ปั่นต่อกลับมาที่บ้านเนาะ ส่วนเด็กๆตอนนี้เป็นชั่วโมง โปรแกรม <laughs> ทีวีค่ะ คินด้าโปรแกรมเด็กนะคะ ส่วนพี่ลูคัสก็ถึงบ้านแล้วนะคะ หิวค่ะหิว <laughs> ลูคัส <laughs> หิวค่ะ <laughs> ยาสมินอย่า ตอนบ่ายก็กลับมากินคอนเฟลกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมาม่าก็ต้องเข้าครัวอีกแล้วทุกคน
สำหรับ EP นี้มาม่าก็ขอจบไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ และก็ขอให้มีวันดีๆทุกวันนะคะ แล้วเจอกันใน EP หน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ